อยู่ที่นี่จริงๆด้วยอ่ะ
ใจเย็นๆนะนัท
ผมควรเข้าไปไหมอ่ะ
เราว่าอย่าเลย
ผมว่าผมควรเข้าไป มันจะได้จบวันนี้เลยอ่ะ คุณมีความสุขมากไหมฟ้า
นะ
ใครอ่ะ
ผมเป็นสามีของฟ้า จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
เออ คือผม
เอาฟ้า คุณจะไปไหนอ่ะ
ฉันว่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนข้างนอกอะแล้วจะไปดูหนังกันต่อ
อ้าวทำไมคุณไม่บอกผมอ่ะ ผมทำอาหารไว้ให้คุณอ่ะ
ก็ฉันบอกคุณอยู่นี่ไงเรื่องมากจริงๆเลย
แล้วอาหารพวกนี้จะให้ผมทำยังไงอะฟ้า
คุณก็กินไปสิถ้าเหลือก็เก็บไว้อุ่นเอาส่วนฉันอะจะไปกินอาหารญี่ปุ่นกับเพื่อน
แต่มันแพงมากเลยนะฟ้า ผมไม่อยากให้คุณใช้เงินเยอะอ่ะ เราจะได้เก็บเงินกันไว้เอาไว้ใช้กันตอนแก่ไง
นี่ใจคอคุณจะให้ฉันกินแกงจืดแบบนี้ทุกวันเลยเหรอปล่อยให้ฉันไปเปิดหูเปิดตาบ้างถ้าคุณอยากจะประหยัดมันก็เรื่องของคุณแต่คุณอย่ามาบังคับให้ฉันประหยัดด้วยเลยไปแล้วนะ โอเครอนานไหมคะ
สำหรับฟ้าพี่รอได้อยู่แล้วจ้ะ ว่าแต่วันนี้วันหยุดนี่ สามีเราไม่ว่าเหรอ
โอ้ยอย่าไปพูดถึงเขาเลยค่ะน่าเบื่อจะตายไม่รู้ว่าฟ้าคิดถูกหรือคิดผิดที่ไปแต่งงานกับเขา ฟ้าว่า เรามาพูดถึงเรื่องของเราดีกว่าค่ะวันนี้ฟ้าคิดถึงคิดถึงพี่เค
แน่ อ้อนพี่แบบเนี้ย รอบนี้เอาเท่าไหร่ล่ะครับ
เกลียดนะคนรู้ทันรอบนี้ฟ้าขอสัก10,000ก็พอค่ะฟ้าว่าจะเอาไปซื้อเสื้อผ้ากับเครื่องสำอางอยากได้คอลเลกชันอะไรใหม่ๆอะค่ะ
ได้สิคะสำหรับน้องฟ้าของพี่เนี่ยพี่ให้ได้เสมอเลยนะ
พี่เคนี่น่ารักที่สุดเลยค่ะนี่ถ้าไม่ติดว่าฟ้าแต่งงานไปแล้วฟ้าคงจะเอาพี่เคเนี่ยเป็นสามีแล้วนะคะเนี่ย
จ้า
กลับมาแล้วเหรอฟ้า
ก็เห็นอยู่จะถามทำไม ถ้าไม่มีอะไรจะพูดก็ไม่ต้องพูด
พรุ่งนี้อย่าลืมนะฟ้า ผมมีงานเลี้ยงที่บริษัทอ่ะ เจ้านายเขาก็เชิญคุณด้วยอ่ะ
ฟ้าไม่ไปอ่ะ ไม่สนุก อีกอย่างฟ้าก็ไม่รู้จักใครด้วย
คุณไปเดี๋ยวคุณก็รู้จักทุกคนเองแหละ
ไม่ไปก็คือไม่ไปไม่คุยด้วยแล้ว จะไปอาบน้ำ
กาแฟ ทานซะสิจะได้หายเครียด
หน้าผมเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ
นัดปิดใหม่ไม่ได้หรอกนะ นี่ถ้าจะให้ใหม่เดาเนี่ยคงเครียดเรื่องฟ้าใช่ไหมล่ะ
พอคบกันไปเนี่ย ก็ทำให้ผมรู้ว่า เราเข้ากันไม่ได้อะแทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยอะ ฟ้าเขาชอบเที่ยว ผมชอบอยู่บ้าน ฟ้าเขาชอบทานอาหารนอกบ้านอะ ผมก็ชอบทำอาหารกินเองอะ
แต่ฟ้าเขาอยู่แต่บ้านเนี่ยเขาอาจจะเบื่อก็ได้นะ
ดูสิ ผมว่าต้องมีอะไรมากกว่านั้นอะ
ไม่อยากเห็นนัดเครียดแบบนี้เลยอะเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวเราประชุมกับลูกค้ารายนี้เสร็จอะ แล้วเดี๋ยวใหม่จะพาไปกินอาหารร้านหนึ่งร้านนี้กำลังดังเลยนะนัด เราจะได้เปลี่ยนบรรยากาศดีไหม
ขอบใจมากนะไหม
คิดถึงจังเลย
คิดถึงจริงไหม
จริงสิ ผมเคยโกหกฟ้าเหรอครับ
แบบเนี้ยฟ้าคงต้องให้รางวัลแล้วแหละ จะกินอะไรอ่ะสั่งเลยเดี๋ยวฟ้าเลี้ยง
อืมกินอะไรดีนะ ฟ้านี่ทั้งสวย แถมยังใจดีอีกนะครับ
ไม่ใช่แค่เลี้ยงนะ บิ๊กอยากได้อะไรอ่ะฟ้าให้ได้หมดทุกอย่างเลย ขอแค่อย่างเดียวบิ๊กต้องซื่อสัตย์กับฟ้าแล้วบิ๊กอ่ะ จะสบายไปทั้งชาติเลย
ร้านนี้ไงนัดที่เราเล่าให้ฟังอะ มีอะไรหรือเปล่านัด
รถอะ
รถทำไมหรอ
รถที่เราให้ฟ้าใช้ไง ไม่มาจอดอยู่ร้านนี้อะ
งั้นก็แสดงว่าฟ้าอยู่ที่นี่อะดิไปเราไปหาฟ้ากัน
แต่เมื่อกี้เนี่ยเราโทรหาฟ้านะไหม ฟ้าเขาก็บอกว่าเขาอยู่ที่บ้านอ่ะ เขาอยู่ที่นี่จริงๆด้วยอ่ะ
ใจเย็นๆนะนัด
ผมควรเข้าไปไหมอ่ะ
เราว่าอย่าเลย
ผมว่าผมควรเข้าไป มันจะได้จบๆวันนี้เลยอ่ะ คุณมีความสุขมากไหมฟ้า
นัด
ใครอ่ะ
ผมเป็นสามีของฟ้า จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วคุณเป็นใคร
เออคือผม
เพื่อนฟ้าเองอะ
คุณคิดว่าผมเป็นเด็กอมมือเหรอ ที่ผมไม่รู้ว่าคุณสองคนคบชู้กันน่ะ ที่ผ่านมา ผมพยายามที่จะอดทนมาตลอด แล้ววันนี้คุณก็ทำให้ผมรู้ว่า ผมไม่จำเป็นต้องทนคบกับผู้หญิงหลายใจอย่างคุณอีกต่อไปอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับ ค่อยๆคุยกันนะครับ
คุณหยุดพูดไปเลย คุณมันก็แค่มือที่สาม คุณไม่มีสิทธิ์มาเตือนผม
ถ้าสามีคุณจับได้แล้วอะ ผมขอบายนะครับ
นี่ฉันพูดกับแกไปเท่าไหร่แกจะมาพูดอย่างนี้กับฉันได้ยังไง
ก็ผัวคุณจับได้แล้วอะผมจะอยู่ทำไมเล่าไปอะ
บิ๊กบิ๊กกลับมาเดี๋ยวนี้นะ เพราะแกคนเดียวที่ทำลายความสุขของฉันน่ะ
แล้วคุณก็อยากกับผมเลยดิ คุณจะได้ไปที่ชอบที่ชอบไง เราไปกันเถอะไหม
อ๋อที่พูดแบบเนี้ยกูพอมีหนังนี่ใช่ไหม หน้าด้านแย่งผัวชาวบ้าน
ถ้าไหมจะเป็นแฟนผม ผมก็จะขอไหมเขาเป็นแฟน ผมจะไม่ลักกินขโมยกินแบบคุณหรอก
ไอ้บ้า นี่แกด่าฉันเหรอไอ้นัท ไอ้ผู้ชายเฮงซวย แกมันไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย
นัด ถ้าใครเขาไม่เห็นค่าของคุณน่ะ ก็ช่างหัวเขาเถอะ ไหนเห็นคนเดียวก็พอค่ะ
ขอบคุณมากนะไหม ไปกันเถอะไหม
แล้วไงแกทำลายชีวิตฉันแล้วแกจะทิ้งฉันไว้ตรงนี้เหรอกลับมาคุยกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้นะ กลับมาเดี๋ยวนี้ ฮัลโหลค่ะ มาหาฟ้าหน่อยได้ไหมคะ ถ้าพี่ไม่มาหา ฟ้าจะฟ้องเมียพี่นะ ค่ะงั้นเจอกันนะคะ
ฟ้า โทรตามพี่มา มีธุระอะไร
นี่ ถ้าฟ้าไม่บอกกับพี่ว่าฟ้าจะฟ้องเมียพี่ พี่ก็คงจะไม่มาหาฟ้าใช่ไหม
พี่เคยบอกเธอแล้วไง ถ้าเมียพี่รู้ เรื่องของเราอะจบกัน
พี่เค ฟ้าเลิกกับแฟนฟ้าแล้วนะคะ
แล้วฟ้ามาบอกพี่ทำไม
ก็พี่ต้องเลี้ยงฟ้าเหมือนเป็นเมียพี่อีกคนนะ
ผู้หญิงอย่างเธออ่ะมันงูพิษ เลี้ยงไม่เชื่องหรอกฟ้า ขนาดมีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วอ่ะ เธอยังสวมเขาให้เขาเลย
พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
อย่าคิดว่าฉันโง่ ฉันรู้นะว่าเธอเอาเงินของฉันอะไปเลี้ยงผู้ชายอีกคนอะ
ถ้าพี่ทิ้งฟ้าแล้วฟ้าจะเอาเงินที่ไหนใช้อ่ะ
เธอนี่มันครบเครื่องกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะ ต่อไปนี้ไม่ต้องติดต่อฉันมาอีก ไม่งั้น ฉันประจานเธอแน่
พี่เค พี่เคอ้ายเฮ้ยชีวิตฉันทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยอ้ายอ้ายอ้ายแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย